พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงนะครับ วันนี้ผมก็ยังไม่กลับบ้านนะครับยังอยู่ข้างนอกกันอยู่นะครับวันนี้เราจะมาทำอาหารจานปูกันต่อนะครับปูของเราที่นี่เรียกว่าสดๆเป็นๆและมีคุณภาพเนื้อหวานมากนะครับเตรียมเมนูดีๆไว้ถึง2เมนูด้วยกันวันนี้เมนูสร้างสรรค์จะเป็นอะไรคุณผู้ชมต้องคอยสักครู่แล้วกลับมาพบกันครับพลพรรคนักปรุง เมนูแรก crab cake นะครับ crab cake ก็เป็นเหมือนทอดมันปูนั่นเองเป็นเมนูที่ชาวอเมริกันเขานิยมกันนะครับเราทานกับซอส mango sauce นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัว crab cake กันก่อนเลยดีกว่าผมใช้น้ำมันรำข้าวเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีสัดส่วนของกรดไขมันที่เหมาะสมต่อการบริโภคครับมีค่ากรดไขมันทรานส์เท่ากับศูนย์ทำให้น้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นหนึ่งในน้ำมันของคนรักสุขภาพอย่างแท้จริงนะฮะก็ใส่ลงไป ท่วมเหมือนกันนะครับแต่ไม่สูงมากท่านผู้ชมลองดูประมาณเท่านี้ฮะตั้งน้ำมันไว้นะครับอุ่นไว้ให้ร้อน ผมมีเนื้อปูนะฮะเนื้อปูผมใช้ทั้งหมด200 กรัมนะครับส่วนประกอบที่เหลือของ crab cake นะครับขนมปังซึ่งวันนี้ผมใช้ขนมปังตัดขอบนะฮะแล้วก็เป็นขนมปังตัดขอบที่ปราศจากคอเลสเตอรอลนะครับนอกจากนั้นยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตใยอาหารและก็แคลเซียมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังตัดขอบเนี่ยไปป่นซะก่อนนะครับเอาละช่วยเขานิดหนึ่งก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่ชามผสมไว้ นอกจากนั้นผมก็มีเนื้อปูนะฮะวันนี้เราใช้เนื้อปูทั้งหมด200 กรัมนะครับเป็นเนื้อปูนึ่งสุกนะครับซึ่งก่อนเราใช้เราก็ควรจะบีบเนื้อนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เพื่อความประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวใช้เครื่องผสมอาหารให้เขาช่วยบดนิดๆนะครับ พอแล้วครับไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็เรามีอีกส่วนผสมหนึ่งนะครับนั่นก็คือข้าวโพดนะฮะ พอแล้วครับแค่นี้แหละ เอาแล้วล่ะตอนนี้เรามีปูมีขนมปังป่นแล้วเราก็มี ข้าวโพดนะครับส่วนที่เหลือนะครับผมก็มีอันนี้ฮะเป็นพริกยักษ์สีแดงนะครับมีอันนี้เป็นหอมแดงนะครับอันนี้เป็นพาสเล่นะครับทุกอย่างใช้2ช้อนชาหมดเลยนะครับแล้วก็สับละเอียดครับใส่ลงไปหมดเลยครับ แล้วผมใช้มัสตาร์ด1ช้อนชาครับ มายองเนสครับที่ทำให้เขาติดกันเราใช้มายองเนสทั้งหมดนะครับ40 กรัมครับ ที่เหลือก็ปรุงรสอีกนิดนึงนะครับเกลือ พริกไทย ปาปริก้าครับ นวดส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้าให้เข้ากันนะฮะถ้าท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านจะใช้มือก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆผมใช้ที่สกู๊ปไอติมง่ายๆนะครับทุกก้อนจะได้เท่ากันหมดประมาณก้อนเท่านี้ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วก้อนเล็กก้อนใหญ่ได้หมดแต่ที่สำคัญคือขอให้เท่าๆกันนะครับแล้วเราก็คลุกแป้งนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับ อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะกดให้แบนนิดหนึ่ง เสร็จหมดแล้วน้ำมันก็ร้อนดีแล้วแล้วก็ใส่ลงไปทอดครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำซอสมะม่วงกันนะครับแน่นอนเราก็ต้องมีมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะเราใช้ประมาณสัก150 กรัมนะครับละครับ ใส่ลงไปในเครื่องบดเลยง่ายๆนะครับ อันนี้มากน้อยแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับไม่เป็นไรฮะเราก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะครับผมใช้น้ำผึ้งประมาณช้อนชาครึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวนิดหนึ่งความเปรี้ยววันนี้เป็นความเปรี้ยวจากธรรมชาตินะครับผมใช้น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิเพราะว่าเขาจะช่วยชูรสแล้วก็ชู กลิ่นของอาหารให้โดดเด่นขึ้นแล้วก็มีความอร่อยนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะครับท่านผู้ชม นอกจากนั้นก็เบสิกครับเกลือพริกไทยนะครับ พริกไทยเราใส่เป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใส่พริกไทยดำก็ ต้องเข้าใจว่ามันจะอาจจะมีจุดๆดำๆนิดหนึ่งนะฮะบดนะครับ ซอสมะม่วงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทอดมันของเรานะครับ ทั้งสองด้านต้องสวยนะครับพอสีสวยดีทั้งสองด้านนะครับก็ตักออกมาเสด็จพักน้ำมันครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับ เอาละ ให้มีสีเขียวนิดนึงมีผักนิดนึงนะฮะผมใช้ผักร็อกเก็ตนะครับ แล้วเราก็เอา crab cake ของเรานะครับ วางลงไปนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติเราอยากจะให้ บางทีเขารู้สึกว่ารสชาติของซอสมะม่วงอาจจะหวานอย่างเดียวนะฮะเราอยากจะมีอะไรเปรี้ยวๆเราใช้ sour cream ด้วยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ หรือจะเป็นโยเกิร์ตก็ได้ ผมใช้ sour cream ลงไปด้วยนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เหลือก็ซอสมะม่วงนะครับที่เราได้ทำไว้นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเมนูจานปูจานแรกของผม crab cake แล้วก็ mango sauce ครับ เดี๋ยวในช่วงหน้ามีอาหารจานปูที่อร่อยเด็ดๆคอยอยู่ครับสักครู่กลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
Test for beauty.
อาหารจานปูจานที่2ข้าวผัดสับปะรดกับปู ก่อนอื่นเราตั้งกระทะนะครับ ก็ใส่เนยลงไป30กรัมนะครับหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปผัดกับหอมแดงสับลงไป3ช้อนโต๊ะครับ ผัดให้หอมสุกดีนะครับ โดยทั่วไปเราก็ทานข้าวผัดสับปะรดกับแบบหมูแฮมกุ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมแต่ลองทำกับปูดูสิครับเข้ากันได้ดีทีเดียว พอเริ่มละลายแล้วนะครับหอมแดงเริ่มสุกนะครับผงกะหรี่ครับประมาณช้อนชาครึ่งนะครับ เราใส่ผงกะหรี่ตอนนี้เพราะเราผัดให้เขาหอมด้วยนะครับ พอเขาหอมแล้วนะครับเราใส่ข้าวได้เลยครับข้าวก็ใช้อันนี้สำหรับประมาณ2ที่นะครับประมาณสัก400กรัมได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ บี้ข้าวนะฮะแล้วเดี๋ยวผัดให้เข้ากันนะครับใส่น้ำมันหอยตามลงไปนะครับผมก็ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะฮะ ในน้ำมันหอยเขามี รสเรียกว่าครบรสอยู่แล้วนะครับใส่อะไรลงไปผัดอะไรก็อร่อยนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะฮะตัดรส เสร็จแล้วนะครับก็ผัดให้เข้ากันครับ พอเริ่มเข้ากันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราแยกเนื้อปูเป็น2ส่วนนะครับเราใส่ปูลงส่วนหนึ่งลงไปก่อนอีกส่วนหนึ่งเราเอาไว้แต่งจานนะครับ ตรงนี้เราผัดให้ปูมีรสนะครับบี้นิดนึงก็ได้นะฮะให้เข้ากันกับข้าว เคล็ดลับความอร่อยของข้าวผัดนะครับข้าวต้องแห้งนะครับเป็นเม็ดๆเด้งๆได้เลยนะครับ เวลาที่ผมผัดพอดีวันนี้ผมใช้ เตาไฟฟ้านะครับก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรากระดกกระทะไม่ได้ยกออกความร้อนหลุดใช่ไหมฮะก็พยายามเขย่าเขย่าเขย่านะครับ เห็นไหมฮะข้าวเขาจะเด้งออกนะครับนอกจากนั้นนะครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับก็มีสับปะรดอันนี้หั่นไว้เป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับมีถั่วลันเตาลวกสุกนะครับมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งอบแล้วแล้วก็ไปบดหยาบๆนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเขามีประโยชน์มากเลยเนื่องจากว่ามีวิตามิน E มีเส้นใยอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระจากทั้งภายนอกและภายในด้วยนะครับ กลิ่นหอมและข้าวเป็นเม็ดแล้วนะครับใส่ที่เหลือลงไปหมดเลยครับ จบด้วยถั่วครับท่านผู้ชมนะครับใส่ลงไปหมดเลย เห็นไหมครับว่าข้าวของผมไม่แฉะเลยเอาละครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับที่เหลือเราจัดจานนะฮะ นี่ผมมีสับปะรดสวยๆนะครับ แล้วก็ ตักข้าวของเราลงไป เสร็จแล้วเราก็กดให้เขาแน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเมื่อกี้เราเหลือเนื้อปูไว้นะครับ เราแต่งด้วยเนื้อปูเพราะฉะนั้นเราจะได้รสชาติจากปู2แบบเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับค่อยๆแกะออกจากพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พริกแห้ง ต้นหอมซอยอีกเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วครับ ข้าวผัดสับปะรดปูจานปูจานสุดท้ายของผมครับ สำหรับสูตรอาหารทั้งหมดนะครับ แวะเข้าไปเจอกันได้ที่ www.polfoodmafia.com ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับสัปดาห์หน้าผมมีอาหารแห่งความสุขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมจะเป็นอะไรพบกันสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ